บทที่ห้าพาผัวเข้าบ้าน ป๊อกเก้าพาผัวเข้าบ้าน แต่งชุดสังทองถอดรูปเงาะไปเต็มยศเลย คุณนายสมพรถึงกับตะลึง เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละแม่ นี่ผัวหนูเอง อันที่จริงหนูก็กำลังพยายามจะเป็นผัวมันอยู่เหมือนกัน ป๊อกเก้าตาแดงๆแนะนำท่านพญาครุฑมาดหล่อกระดอใหญ่ให้แม่รู้จัก แม่หนูเฉยมาก ไม่ตกใจเลยที่รู้ว่าป๊อกเก้ามีผัวแล้ว แม่ แม่ฟังหนูอยู่เปล่า ชายป๊อกเรียกแม่ เห็นแม่นิ่งค้างเลยเอามือไปวนๆตรงหน้า ถ้าแม่ฟังอยู่ ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใคร ช่วยส่งรักกลับมาท่าทางคุณนายสมพรสติหลุดไปแล้วอะ เออ ชักท่าไม่ดีแล้วอะ แม่กูไม่ชอบทำไงดีอะ
หล่อมาก
ในที่สุด คุณนายสมพรก็หลุดคำพูดออกมา รูปลักษณ์ของพระสังทองเป็นบุรุษรูปงามเอกอุ ดวงเนตรเรืองโรจน์ส่งผ่านเพลิงบรรลัยกันให้แก่ทุกชีวิตที่ทรงปลายตามอง กายกำยำเปี่ยมมัดกล้ามคล้ายมีแสงประกายมาลังมาเลืองอาบฉายเป็นลักษณะของผู้มีบุญญาธิการหนักและสูงส่ง ทรงประทานพระหัตถ์ไขว้หลัง และจ้องมองคุณนายสมพรประหนึ่งมดมองปลวก เป็นสายตาร้ายๆที่ทำให้คนแก่หลงหัวปักหัวปั๊มคุณนายสมพร บอกตอนหลังว่า ชอบออร่าตัวโกงวิกลิเก ถูกใจมากค่ะ
กินอะไรมาแล้วยังลูกกินข้าวไหมเดี๋ยวแม่เจียวไข่ให้
กินครับแม่
กูไม่ได้ถามมึง
แม่อะ
ไปโน่นไป มึงหิวมึงก็ไปเขี่ยหาเอาในถังขยะ ส่วนพ่อคุณมาทางนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่หาข้าวหาน้ำให้กินเองจ้า
คุณนายสมพร รักลูกในไส้มากแหละ รักนะแต่ไม่แสดงออก ก็เหมือนอย่างที่ไม่ยอมบอกว่าเราเป็นมหาเศรษฐีนั่นแหละ ฮือ ชายปอกยิ้มทั้งน้ำตา ร้องเพลงค่าน้ำนมข้างหูแม่ก็แล้ว กระถดตัวคลานเข่าขอข้าวกินก็แล้ว แต่แม่ไม่แลหนูเลยอ่ะ ใครจะไปคิด ว่าได้ผัวแล้วต้องเป็นหมาหัวเน่าแบบนี้อ่ะ พญาวัชรครุฑตัวใหญ่ยักษ์แต่ไม่เทอะทะ ออกจะสูงเพรียวและงามสง่า โครงหน้าดูกร้าวและโหดร้าย ซึ่งคนจะเหี้ยเหี้ยที่ใจใช่ใบหน้า ท่าทางมันดูประสาทกิน กระโดดขู่ใส่รถบ้างล่ะ มองกระจกและตาขวางบ้างล่ะ เหมือนเพิ่งพียามา จนคนแถวนั้นเริ่มโทรหาตำรวจ พอเจอหน้าแม่ พี่ท่านก็รู้งาน รับสั่งด้วยน้ำเสียงฉาดฉานดังกังวานตามที่ชายป๊อกสอน เสด็จแม่ ลูกหิวข้าว คุณนายสมพร เข่าอ่อนระทวยเลยค่ะ มีไอ้หนุ่มหล่อแต่งคอสเพลย์ชุดสังทองมาอ้อนขอข้าวกิน แม่รีบถลาเข้าครัวจุดเตาทำกับข้าว แม่กูไม่ได้ออกจากครัวแล้ววันนี้ ไหนล่ะไอ้โบ ไอ้โบเป็นงูเผือก ยิ้มหวานนอนแลบลิ้นแปลบๆอยู่ในตู้กระจกใบใหญ่ซึ่งกั้นเป็นสัดส่วน นิสัยไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร เอาแต่ยิ้มแบ๊วๆโลกนี้สีชมพู ขนาดเวลาตกใจกลัว มันก็แค่ขดตัวหลบ ไม่เคยกัดใคร แต่พญาวัชรครุฑเจองูก็กางปีกขู่ฟ่อทันที กูเกลียดงู แต่กูชอบ กูคือพญาครุฑผู้ผลาญงู กูจะฉีกเนื้องูมึงมากิน ก็ลองดูสิ กูจะเอาไม้เสียบตูดมึงทะลุออกปากแล้วปิ้งหมุนๆบนเตา ไข่มึงจะลากเขี่ยถ่านแดงๆ จนมันมอดไหม้ก่อนเป็นอย่างแรกไอสัตว์ไก่ มึงช่วยให้เกียรติครุฑอย่างกูด้วย ยังยัง ยังไม่เก็บปีกมึงอีก ถ้าโดนจับไปชำแหละกูไม่รู้ด้วยนะ อีพวกเหลือบไรไม่รู้จักเจียมตน เฮ้อ ไอ้มนุษย์สมองหมาปัญญาควาย กูพูดอะไรไป ไม่เคยซึมซับเข้าสมองพองลมของมึง กูบอกมึงแล้วใช่หรือไม่ นอกจากมึงแล้ว ไม่มีใครเห็นปีกกูหรอกนะ อีกอย่าง ไอ้มนุษย์หรือจะทำอะไรกูได้ กูปั่นไข่มึงสามวันสามคืนไง ทำเป็นจำไม่ได้นะ ป๊อกเก้าเปิดตู้เย็น หยิบนมเปรี้ยวให้กินขวดหนึ่ง แต่ก็ดึงคืนกลับไปเพราะไม่แน่ใจว่าไอ้จิปปี้ที่รักกินนมเปรี้ยวแล้วจะขี้แตกหรือเปล่า ถ้าเกิดกินอะไรแสลงแสลงแล้วป่วยขึ้นมาเดี๋ยวยุ่งตายห่า ไม่รู้เลยว่าต้องพาไปพบหมอคนหรือหมอหมาแต่พระองค์นึกสงสัยกล่องโลหะตรงหน้าจึงเข้าไปดูใกล้ๆอย่างข้องใจ แปลกจริงๆ ทำไมถึงมีไอหนาวออกมา เขาเรียกตู้เย็น เอาไว้เก็บของสดไว้นานๆ อ่ะลองชิมโค้ก เท้าเธอ รับกระป๋องโค้กมาถือ ชายป๊อกก็เอื้อมเปิดให้ชิม แต่พระองค์ดมๆแล้วปัดออก ไม่ชอบ บอกว่ากลิ่นเหมือนยา แล้วนี่อะไรสีสวยดีนะ นมเปรี้ยว เท้าเธอส่งคว้าไปเจาะกิน ป๊อกเก้าห้ามไม่ทัน พ่อเอ๋ย อร่อยถูกใจ หูตาวิบวับพร้อมชมไม่ขาดปาก อร่อยอร่อยเฮียเฮียชาบูชาบู ถ้าขี้แตกก็ตัวใครตัวมันนะครับ แล้วนี่คืออะไรคนตัวใหญ่เห็นแม่เปิดก๊อกน้ำ ก็เลยขยับไปยืนดูอย่างทึ่งๆลองหมุนก๊อกไปทางซ้ายทางขวา ดูน้ำใสๆเย็นฉ่ำไหลซู่ซ่า พ่อสังทองเพ่งมองสายน้ำและมองตามน้ำไปที่รูสิง จากนั้นก็ชันเข่าลงก้มดู ศึกษาระบบท่อน้ำใต้อ่าง โลกมนุษย์นี่ก็สะดวกสบายดี ถ้าอยากได้น้ำ ก็ไม่ต้องลำบากไปตักมาจากบ่อ อยากได้ไฟก็กดปุ่มเดียว ถ้าจะปรุงอาหาร ก็ไม่ต้องเสียเวลาก่อฟืน แล้วไอ้กล่องๆที่มีคนอยู่ในนั้นเป็นพันๆคนเลย มึงใช้มนต์ขังพวกเขาไว้หรือ นี่เรียกว่าทีวี เป็นเครื่องรับสัญญาณแบบนึงไง กูจะบอกยังไงดีวะ คือสิ่งที่เห็นภาพที่บันทึกไว้ และเอามาฉายให้เราดูไง ไม่เข้าใจ ป่าหิมพานต์มึงมีรำมีละครให้ดูไหม ก็มี นั่นแหละ เขาก็ใช้อุปกรณ์อีกตัวบันทึกภาพไว้ ถ้าอยากจะดูเมื่อไหร่ก็กดดูได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาตามนางรำมา พอเก็ตไหม เก็ตแปลว่าอะไร แปลว่าเข้าใจ อ๋อ ก็เหมือนจะเก็ต แต่ก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวมึงก็เข้าใจเอง เห็นแววติดทีวีรำไรเลยอะยิ่งถ้าเปิดเจอการ์ตูนยิ่งนั่งดูตาแป๋ว ชายป๊อกก็บอกอารมณ์ไม่ถูกเหมือนกัน ที่มีไอ้บักหำหน้าตาดี แต่งชุดสังทองนั่งขัดสมาธิดูการ์ตูน ปากดูดนมเปรี้ยวขวดที่แปด ซึ่งกูควรจะนั่งดูทีวีเป็นเพื่อนมันดีไหม หรือล็อกตู้เย็นก่อนดี อีสัตว์ แง่ กินล้างกินผลาญ ถ้าจะอยู่ด้วย พรุ่งนี้มึงต้องช่วยกูทำมาหากิน
จบตอนแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป